มหาวิทยาลัยปูเน่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอก จากทั้งหมด สี่สิบหก คณะภาควิชา เช่น คณะสื่อสารมวลชน คณะบริหารธุรกิจ คณะรัฐศาสตร์ และคณะวิทยาการจัดการคอมพิวเตอร์ เป็นต้น นอกจากนี้มหาวิทยาลัยปูเน่ยังคงมีวิทยาลัยภายใต้สังกัดถึง สี่ร้อยสามสิบสาม แห่ง และ สองร้อยสามสิบสอง สถาบันวิจัย ด้วยเหตุนี้จึงอาจกล่าวได้ว่ามหาวิทยาลัยปูเน่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปูเน่ เดคกันคอลเลจ วิทยาลัยเดคกันคอลเลจ เป็นสถาบันที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในปูเน่ที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปี แต่ก่อนเคยเป็นวิทยาลัยในกำกับของมหาวิทยาลัยปูเน่ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้แยกออกมาเป็นอิสระ และมีการเรียนการสอนตั้งแต่ปริญญาโทไปจนถึงปริญญาเอก โดยประกอบด้วย สาม คณะ คือ โบราณคดี ภาษาศาสตร์ และสันสกฤต ซิมไบโอซิส อินเตอร์เนชั่นแนล มหาวิทยาลัยซิมไบโอซิส ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลักสูตรมีตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาโท และหลักสูตรประกาศนียบัตร มหาวิทยาลัยแห่งนี้ประกอบด้วย เจ็ด คณะวิชา อาทิเช่น นิติศาสตร์ วิทยาการจัดการ สารสนเทศ วิศวกรรมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ เป็นต้น นอกจากนี้มหาวิทยาลัยซิมไบโอซิส ยังมีสถาบันสอนภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อในประเทศอินเดียคือสถาบันเอลทิส ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนไทยเป็นจำนวนมาก เฟอร์กูสันคอลเลจ เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในปูเน่ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ สถาปนาโดยสมาคมการศึกษาเดกกัน และตั้งชื่อตามเซอร์เฟอร์กูสัน มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีชื่อเสียงมากในเรื่องการศึกษาด้านรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ ได้เปิดการสอนตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอก ในคณะต่างๆ เช่น มนุษยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ปรัชญา รัฐศาสตร์ และวิทยาศาสตร์เป็นต้น บริหารมหาราชตะ College of Commerce หรือ บี เอ็ม ซี ซี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในด้านการบริหารธุรกิจ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การกำกับของมหาวิทยาลัยปูเน่ เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับ Junior College ไปจนถึง Post Graduation Research ประกอบด้วยสาขาวิชาสำคัญสำคัญเช่น บริหารธุรกิจ การจัดการ และคอมพิวเตอร์ประยุกต์ วาเดียคอลเลจก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และเปิดสอนภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยปูเน่ แบ่งออกเป็นหลายวิทยาเขตทำการสอนต่างสาขากัน มีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาโท ทางด้านเศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ วิทยาศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสาขาวิทยาการจัดการ ถือว่าเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของปูเน่ Spicer Memorial College ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดยรับนักศึกษาทั้งชาวอินเดียและชาวต่างชาติจาก ยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก รูปแบบการบริหารหลักสูตรมี สาม แบบคือ หนึ่ง บริหารจัดการหลักสูตรโดยทางวิทยาลัยสไปเซอร์เอง สอง ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยปูเน่ และ สาม หลักสูตรที่ดำเนินการสอนภายใต้มหาวิทยาลัยกริกส์วิทยาลัยสไปเซอร์ เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาไปจนถึงปริญญาตรี ในสาขาเศรษฐศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภูมิศาสตร์ และปริญญาตรีและโททางด้านการพาณิชย์ Institute of Advanced Studies in English Pune ไอ เอ เอส อี สถาบันแห่งนี้ก่อตั้งมากว่า แปด ปี เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ สำหรับนักศึกษาชาวอินเดียและชาวต่างชาติ ซึ่งในปัจจุบันมีนักศึกษาต่างชาติกว่า สิบหก ประเทศ ได้เข้าศึกษาในสถาบันแห่งนี้ โดยเปิดหลักสูตรบางสาขาร่วมกับมหาวิทยาลัยปูเน่ เช่น ปริญญาโทและปริญญาเอก ในสาขาภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ประยุกต์ และการบริหารธุรกิจ ตีลักมหาราชตะวิทยาแพทย์ ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง โดยตั้งตามชื่อท่านตีลักโลกมัญญะ รัฐบุรุษชาวอินเดียเมื่อครั้งเรียกร้องเอกราช มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีระบบการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและแบบทางไกล ในสาขาวิชาต่างๆ เช่น บริหารธุรกิจ วิศวกรรมศาสตร์ พยาบาล และรัฐศาสตร์ เป็นต้น โดยมีตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอก จุดเด่นของมหาวิทยาลัยตีลักคือ ห้องสมุดกลางที่ทันสมัย และมีความหลากหลายในด้านสาขาวิชาเรียน ทั้งในสาขาวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาราชตะ Institute of Technology University Pune ก่อตั้งขึ้นมากว่า ยี่สิบหก ปี โดยกลุ่ม เอ็ม ไอ ที Group จัดได้ว่าเป็นสถาบันที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยแห่งหนึ่งในปูเน่ มีการเรียนการสอนตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาโท ในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีต่างๆ เช่น วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า เทคโนโลยีโพลิเมอร์ และคอมพิวเตอร์ เป็นต้น เอลทีส หรือ English Language Teaching Institute of Symbiosis เป็นสถาบันสอนภาษาที่ก่อตั้งขึ้นประมาณ สามสิบ ปีมาแล้ว ตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย Symbiosis เปิดสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาต่างชาติ และนักศึกษาอินเดียที่สนใจเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติม โดยหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เปิดสอนนี้ มีทั้งระดับอนุปริญญา หนึ่ง ปี และหลักสูตรอิสระระยะยาว และระยะสั้น เพื่อการนำไปใช้ในการเรียนขั้นสูงและในการทำงานต่อไป อี ลิซิส หรือ English Language Intensive Course for International Students ของมหาวิทยาลัยปูเน่ เปิดหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษระยะสั้นแก่บุคคลทั่วไป โดยเฉพาะนักศึกษาต่างชาติ เพื่อปรับปรุงทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษในการทำงานและการศึกษาต่อระดับสูงต่อไป โดยผู้ที่สอบที่ผ่านหลักสูตร โดยได้ผลคะแนน B บวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่า จะได้รับยกเว้น ไม่ต้องผ่านการทดสอบวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษ เมื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยปูเน่